สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแชทลับใน Facebook ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ แชทลับนะคะ หรือ Secret Conversation ใน Facebook นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานตัว Messenger หรือแชทผ่านทาง Facebook กันอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมี ตัวแชทลับอยู่นะคะ ข้อดีของแชทลับก็คือจะ เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็คู่สนทนาของเราเนี่ยไม่สามารถส่งต่อข้อความนั้นๆไปยังบุคคลอื่นได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าเราเนี่ยจะไปเปิดผ่านทางโทรศัพท์เครื่องอื่น หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถเห็นข้อความนั้นๆนะคะ อีกทั้งสามารถตั้งเวลาลบให้กับข้อความนั้นๆได้นะคะ วิธีการไม่ยากค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่กล่องข้อความหรือตัว Messenger ใน Facebook ของเรานะคะ สังเกตง่ายๆมุมขวาบนด้าน ขวามือบนนะคะ ที่จะมีเป็นรูปตัวแว่นขยาย แล้วก็จะเป็นตัววงกลมทึบๆสีดำๆ ข้างในมีเหมือนเป็นตัว N หรือรอยหยัก ก็คือตัว Inbox หรือ Messenger หรือกล่องข้อความของเรานั่นเองนะคะ ให้เราแตะเข้าไปตรงที่ Inbox หรือกล่องข้อความของเราเลย พอเราเข้าไปแล้วนะคะ สังเกตมุมขวาบนเช่นเคยนะคะ จะมีเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ พร้อมทั้งด้วยตัวดินสอเนาะ หรือว่า ตัว Square Frame พร้อมกับ Pencil ใช่ไหมคะ ให้เราแตะเข้าไปตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนั้นเลย พอเราแตะเข้าไปตรงกรอบสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาพร้อมตัว Windows ตัวแถบเครื่องมือนะคะ ก็เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า Secret หรือว่าแชทลับนะคะ ให้เราแตะลงไปตรงที่ Secret หรือแชทลับนั่นเลย พอเราแตะลงไปเสร็จแล้วนะไหมคะ ให้เราเลือกว่าเราต้องการสนทนากับใครนะคะ ก็เลือกมาสักคนหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะลองเลือกมาสักคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เรา จะได้เห็นเป็นตัวอย่างกัน พอเราเลือกมาแล้วใช่ไหมคะ มันโทหน้าโปรไฟล์ของคนคนนั้นเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัวเหมือนกับ แม่กุญแจ ที่ล็อกอยู่ใช่ไหมคะ แล้วสังเกตด้านล่างนะคะ จะเป็นแท็บเมนู ก็จะมีตัว timer หรือตัวตั้งเวลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้แตะลงไปให้ดูนะคะ ตัวตั้งเวลานะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นเวลาว่า เราต้องการให้ลบข้อความเนี่ยภายในระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ โดยสูงสุดเนี่ยจะได้1วันนะคะ ให้ข้อความนี้ลบภายใน1วัน เดี๋ยวแอนจะลองเลือกไปที่ 5 second หรือ 5 วินาทีนะคะ เห็นไหมคะ ข้อความนี้มันก็ จะถูกลบภายใน 5 วินาทีตามที่เราตั้งไว้เนาะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดคู่สนทนาของเราเนี่ยนะคะ เขาคอปผ่านทางโทรศัพท์แล้วส่งต่อมันก็จะไม่เป็นความลับอะเนาะ ยังไงก็ต้องระวังละกัน ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ยังไงแอนก็ต้องฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของแอนด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆ Subscribe แล้วก็ทุกๆวิวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาฝากก็ต้องคอยติดตามกันเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ